พร้อมกดแล้วโอ้โหรอบนี้ได้ชายิวด้วยอ่ะ ชายูให้นมลูกทานได้ไหม ฮะ
ให้นมบุตรงดทานครับ
งดค่ะ
คนท้องและให้นมบุตรงดทาน หรือว่าได้วะ <laughs> ไม่รู้
เดี๋ยวมันถามก่อน
เดี๋ยวก็ถามก่อน
อย่าเพิ่งนะคะถ้าอะไรเราให้คำตอบไม่ได้เราต้องถามก่อนนะครับ เสร็จหรือยัง ซูเคลียร์โต๊ะเลยนะ ยูขายูอึใช่ไหม ใช่ไหมลูก ยูอึไหม อืม